ทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่สยามนะครับแล้วก็ด้านนี้คือเป็นสวนสาธารณะเล็กๆเนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะพามาเดินเล่น ตอนกลางคืนน่าจะสวยมากเลยเนาะ ก็คือเนี่ยด้านหลังก็คือจุฬา มาเดิน ออกมาถ่ายรูปอะไรอย่างนี้ได้นะ มาเดินเล่นถ่ายรูปถ่ายบรรยากาศ นี่ก็คือจุฬาลงกรณ์นะครับ ศาลพระภูมิโอ้โหแล้วก็ฝนกำลังจะมาฝนกำลังจะตกนะฮะ ให้ดูบรรยากาศนะ คนเขาจะมาถ่ายรูปกัน อยู่ติดกับ ตึกเนี่ยครับตึกสยามสเคปนะครับสยามสเคปตรงนี้แล้วก็เดินตรงไปอีกนิดนึงก็เป็นมาบนคลองครับซอยถัดไปเนี่ยก็จะเป็นซอยที่เขาไปเดินถ่ายรูปกันแบบสวยๆตอนกลางคืนน่ะ บรรยากาศแบบ เย็นๆสบายๆมันเป็นสวนสาธารณะสาธารณะ <laughs> เป็นสวนสาธารณะสวนสาธารณะถูกแล้ว นี่ มีคาเฟ่ด้วย แล้วมา นั่งดื่ม กาแฟตรงนี้ได้นะครับนี่เห็นไหมเดินตรงไปตรงนี้ก็จะเป็นแบบจุดที่คนมาถ่ายรูปกันเยอะๆดู บรรยากาศเย็นสบายก็คือ feel แบบสวนในเมืองป่าในเมืองเนาะ เพราะว่ารอบข้างนี่คือมีแต่ตึกทั้งนั้น เดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศ โอ้ เย็นมากแล้วฝนกำลังจะตกแล้วตอนนี้ รู้สึกว่าจะมี ศูนย์อาหารปะ จุฬา จุดพักรับประทานอาหารเฉพาะพนักงานทำความสะอาดเอา นั่นเห็นไหม ศูนย์อาหาร อยู่ด้านใน อันนี้เป็นสนามบอลนะฮะ เย็นสบายมาก เนี่ยแบบมานั่งพักผ่อนมา นั่งเล่นๆได้นะหลังจากออกจากสยาม เพราะว่าตรงนี้มันก็จะเย็นสบาย นี่ฝนกำลังมาด้วย ฝนกำลังมาแล้วด้วย เขียวเป็นธรรมชาติเนี่ยทุกคนในด้านในก็คือมีศูนย์อาหาร สามารถไปรับประทานอาหาร ราคาไม่แพงได้ที่ตรงนี้ แต่ว่า มันมืดมันค่ำแล้วอะ มันมืดแหละ แต่ก็แบบ ไม่รู้จะกินอะไรนะทุกคนมันก็ไม่ได้มีอะไรแบบว่ากินเยอะขนาดนั้นเนาะ อันนี้คือพาแบบเดินเล่นเฉยๆนะ ด้านล่าง เป็นศูนย์อาหาร อาจจะ ไม่ได้พาดูนะทุกคนพามาดูสวนเนี่ยถ้าใครจะมากินก็มากินตรงนี้ได้นะครับ เป็น ศูนย์อาหารใกล้ๆ เรา ไปเดินเล่นเดี๋ยวเราจะไปนั่ง ดื่มกาแฟสักเล็กน้อยนะฮะ ตรงนี้แหละ บรรยากาศ โอ้ บรรยากาศคือเย็นสบายมากตอนนี้ อันนี้คือแบบ เป็น เขาจะชื่อว่า พาร์ค@สยามนะครับ ตรงนี้ พาร์ค@สยาม เมื่อกี้นี่คือจะเป็นแบบศูนย์ หนังสือจุฬานี่ด้านหลังนี่คือศูนย์หนังสือจุฬานะครับ อันนี้คือศูนย์หนังสือจุฬาแล้วก็ด้านล่างเมื่อสักครู่ที่เป็นศูนย์อาหารนั่นจะเป็นแบบศูนย์อาหารของ ฟู้ดฮับของ ศูนย์หนังสือจุฬาเนาะปิดประมาณทุ่มหนึ่ง เนี่ย สันพามาเดินเล่น เนี่ยเดี๋ยวจะไปซื้อ เดี๋ยวไปแบบสั่งกาแฟไม่รู้มีที่ว่างหรือเปล่า ประมาณนี้นะครับทุกคนถ้าฝนไม่ตกเดี๋ยวจะโอ้ พอบอกว่าพอฝนไม่ตกถ้าฝนไม่ตกก็จะหรือว่าตกแบบตกแล้วหยุดแล้วเราก็จะพาไปเดินตรงนู้น ประมาณนี้ นี่ก็เป็นบรรยากาศช่วงค่ำนะครับตอนแรกเราพาเดินดูช่วงเย็นใช่ไหมแล้วก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพาเดินดูช่วงค่ำๆตอนนี้เวลา 6 โมงเย็นนะครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะอันนี้ศูนย์หนังสือจุฬานะครับแล้วก็ตอนนี้ก็จะมีว่าคาเฟ่เล็กๆอยู่ตรงนี้เนี่ยเห็นไหม ด้านนู้นคือสยามไฟเริ่มแบบติดเยอะแยะสวยงาม สวยงาม ไปเดินเล่นกันดีกว่าทุกคน เดี๋ยวพาไปเดินเล่นสยามนะครับวันนี้ก็เดินเล่นชิลๆนะ อาจจะไม่ได้มีอะไรเยอะแยะ ดูบรรยากาศ โอ้ ขนลุกเชียว นี่ ขนลุกกันทุกคน <laughs> ไปกัน อยู่ดีๆขนลุกวูบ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 เลย ช่วงใสกับสันนะ <laughs> ใสกับสัน <laughs> ไปประมาณนี้นะครับ นี่ตึกสยามสแควร์นะครับก็ถ้าใครจะมาก็นี่เห็นไหม ตอนนี้ก็คือ ถ้าเรามาตรงนี้เนี่ยนี่ตึกสยามสแควร์ก็คือขึ้นไปด้านบนเนี่ยมีคาเฟ่มีอะไรนะอันนั้นคือมาบนคลองนะครับอันนี้ก็จะเป็นพาร์ค@สยามนะครับ สวยงาม ประมาณนี้แหละ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่พาร์ค@สยามนะครับด้านหน้าของเราจะเป็นศูนย์หนังสือจุฬานะครับแล้วก็จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับตรงนี้ก็จะมีแบบร้านคาเฟ่มีร้านค้าต่างๆเยอะแยะเลยนะฮะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวซันจะพาทุกคนไปเดินเล่นด้านหน้าอันนี้คือเป็นแบบอีกซอยหนึ่งนะครับที่จะเชื่อมต่อไปกับ MBK ได้แต่ว่าตอนนี้คือเหมือนฟ้าร้องนะฝนจะพยายามตกอยู่นะแต่ว่า ยังไม่ตกนะ <laughs> ใช้คำว่าฝนพยายามตก นี่ด้านหน้าคือ MBK นะครับหรือว่ามาบนคลองของเรานั่นเองนะ แต่เราเดินตอนนี้รู้สึกว่า พื้นดินจะลายๆหน่อยหนึ่งนะก็คือเขามีแบบว่าตกมานิดหน่อย แต่ว่าไม่ได้รุนแรงนะครับ เดี๋ยวข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง ตึกสยามสเคป สวยเนาะ ตึกเขาทำดีๆอ่ะ นี่เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนี้นะครับแล้วก็ไปเดินดูบรรยากาศกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเอาเราต้องข้ามตรงนี้ใช่ไหมอ๋อนี่เขาให้ข้ามตรงนี้ แล้วตอนนี้คือเราอ่ะต้องรีบแล้ว <laughs> เพราะตอนนี้ฝนตกมาเม็ดใหญ่มากตกปุ๊กปุ๊กปุ๊กแบบหยดหัวแบบว่าอ้าว ดูดิพื้นลายแล้วเนี่ย อะไรกันอะไรกันอุ้ยดีนะที่เราเดินจากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้ได้ถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูพอดี <laughs> ถึงแม้ว่าฝนตกก็ไม่เป็นไรเนาะ เอ้ย นี่เดินไปตรงนู้นจะเป็นอังรีดูนังนะครับถนนอังรีดูนัง ถ้าเราเดินตรงไปแล้วขึ้นสะพานแล้วก็เดินไปเรื่อยๆก็จะเป็นเซ็นทรัลเวิลด์นะครับคือห้างมันอยู่ติดๆกันนะไม่ได้ไกลนะครับคือบางคนอาจจะเข้าใจว่าคนที่แบบยังไม่เคยมาอุ้ยอยากไปบนคลองแต่ก็อยากไปสยามด้วยแต่ก็อยากไปเซ็นทรัลเวิลด์ด้วยอยู่ที่เดียวกันนะฮะ คือเดินห่างกันประมาณสักกิโลนึงอะไรเงี้ย ก็คือเซ็นทรัลเวิลด์สยามดิสคัฟเวอรี่สยามพารากอน สยามเซ็นเตอร์ หรือว่าจะเป็นมาบนคลองเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันหมดเดินหากันได้โอ้โหฝนตกหนักแล้วนะทุกคน นี่ด้านนู้นเห็นไหม อันนี้คือ BTS สยามนะครับแล้วก็ สยามพารากอนนะครับซึ่ง